อัปเดตล่าสุดวันที่ 24 มกราคม 2569 จนถึงวันที่ 25 ยังมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่อง ประกอบกับมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ยังคงแผ่ลงมาปกคลุมใน 2 วันนี้ วันที่ 26 มกราคมเป็นต้นไป อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นและอากาศอบอุ่นขึ้น จับตาหนาวรอบใหม่ เริ่มอีกครั้ง ช่วงประมาณวันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป แนวโน้มสภาพอากาศจะเป็นเช่นไรติดตามรายละเอียดได้ที่คลิปนี้นะคะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
อัปเดตคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกซึ่งเป็นลมที่พัดลงมาปกคลุมประเทศไทยในช่วงฤดูหนาวในวันที่ 24 มกราคม 2569 คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเริ่มเคลื่อนตัวขึ้นไปปกคลุมบริเวณประเทศเมียนมาเหลือปกคลุมบริเวณตอนบนของไทยคือภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาและน่านส่วนคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนั้นจะเคลื่อนตัวต่ำลงมาอีกครั้งประกอบกับลมฝ่ายตะวันออกซึ่งเป็นลมระดับบนที่สูงจากภาคพื้นดิน 5,500 เมตรเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้โดยลงมาปกคลุมประเทศไทยในช่วงวันที่ 15 ช่วงดึกจนถึงประมาณวันที่ 27 มกราคมลักษณะเช่นนี้ในช่วงเช้าจะมีอากาศเย็นมีหมอกหนาเกิดขึ้นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจากอิทธิพลของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่นำพาความหนาวเย็นจากเทือกเขาหิมาลัยแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยและลมตะวันออกลมระดับบนยังคงเหนี่ยวนำเอาความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้าปกคลุมที่ภาคใต้ลักษณะเช่นนี้อาจมีฝนกันได้เล็กน้อยที่ภาคใต้ค่ะคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะเคลื่อนขึ้นไปปกคลุมที่เมียนมาในช่วงวันที่ 28 ไปจนถึงประมาณวันที่ 31 มกราคม ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้มีอากาศหนาวเย็นอาจเคลื่อนตัวลงมาปกคลุมที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอีกครั้งโดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นส่วนภาคเหนือนั้นจะเป็นอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดได้โดยเฉพาะบนยอดดอยและยอดภูตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงประมาณวันที่ 4 กุมภาพันธ์จากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกค่ะ ส่วนลมระดับฐานเมฆในวันที่ 24 มกราคม 2569 ช่วงเช้ายังมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ตอนบน ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้าปกคลุมที่บริเวณจังหวัดตรัง สตูล สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสค่ะ บริเวณดังกล่าวอาจมีฝนกันเล็กน้อย ช่วงบ่ายจนถึงค่ำวันนี้ จากอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง อาจมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรได้หนาวเย็นอีก 2 วันคือ 24-25 มกราคม ส่วนวันที่ 26 มกราคม ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะเริ่มพัดอ่อนกำลังลง บริเวณภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนืออ่อนกำลังลงเช่นกัน ตั้งแต่วันที่ 25 ไปจนถึงประมาณวันที่ 31 มกราคม หลังจากนั้นค่ะ ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดปกคลุมประเทศไทยอีกครั้ง ลมฝ่ายตะวันออกจะพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ส่วนลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก วันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนถึงประมาณวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ลมจะพัดแรง อากาศจะเย็นลง อุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นจนถึงหนาว เพราะไอโซบาที่ 1014 ถึง 1016 พาดผ่านประเทศไทยในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นที่มีกำลังแรงไอโซบาที่ 1018 ถึง 1020 นั้นได้เคลื่อนตัวขึ้นไปปกคลุมประเทศจีนในช่วงปลายเดือนมกราคมจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ประเทศไทยจึงมีอุณหภูมิสูงขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ส่วนช่วงเช้ายังมีอากาศเย็นได้ สัมผัสอากาศเย็นจากลมตะวันออกเฉียงเหนือและมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน รวมทั้งคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกได้นำพาความหนาวเย็นจากเทือกเขาหิมาลัยลงมาปกคลุมประเทศไทยด้วย ปลายฤดูหนาวหลังกลางเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้ว จะก้าวเข้าสู่ฤดูร้อน โดยมีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ทิศทางของลมจะแปรปรวน จากลมตะวันออกเฉียงเหนือจะเปลี่ยนเป็นลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งบางพื้นที่อาจได้รับอิทธิพลจากลมฝ่ายตะวันออก เนื่องจากในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ยังเป็นปรากฏการณ์ลานิญากำลังอ่อน ก้าวเข้าสู่ภาวะความเป็นกลางหรือนิวทรัล ซึ่งนิวทรัลก็มีลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุมทะเลจีนใต้และอ่าวไทยได้เช่นกันค่ะ ในช่วงหลังกลางเดือนมิถุนายนไปแล้วค่ะ ในช่วงที่มีฝนทิ้งช่วง จะเปลี่ยนจากภาวะความเป็นกลางหรือนิวทรัลเข้าสู่เอลนิโยกำลังปานกลางค่ะ เอลนิโยกำลังค่อนข้างแรงจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคม 2569 เป็นต้นไป คาดว่าปรากฏการณ์เอลนิโยที่ส่งผลกระทบทางอ้อมต่อประเทศไทย ทุกๆครั้งที่มีปรากฏการณ์เอลนิโยจะสั้นกว่าปรากฏการณ์ลานีญาอาจอยู่ที่ประมาณ 5-6 เดือนได้ค่ะ 24 มกราคม 2569 บริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนยังมีอุณหภูมิลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียส มีลมพัดแรง ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและลมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมประเทศไทย ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองได้บางแห่งเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่มีกำลังปานกลางยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้รวมทั้งทะเลอันดามันคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางในระยะนี้อาจมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ2เมตรอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า2เมตรค่ะพี่น้องชาวเรือโดยเฉพาะเรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยค่ะ การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันระยะนี้มีการลอยตัวค่อนข้างดีจึงมีการสะสมอยู่ในเกณฑ์น้อยจนถึงปานกลางค่ะ ลักษณะอากาศของแต่ละภาคมีดังต่อไปนี้บริเวณภาคเหนืออากาศเย็นจนถึงหนาวเกิดหมอกบางในช่วงเช้าอุณหภูมิยังคงลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสเช้าวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดบริเวณภาคเหนืออยู่ที่ 12-16 องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ 29-32 องศาเซลเซียสบนยอดดอยอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งบางแห่งซึ่งอุณหภูมิบนยอดดอยต่ำสุดประมาณ 4-14 องศาเซลเซียสลมตะวันออกพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นจนถึงหนาวในช่วงเช้าและมีลมพัดแรงอุณหภูมิยังคงลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสเช้าวันนี้อุณหภูมิต่ำสุดที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ที่ 12-17 องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ 28-31 องศาเซลเซียสบนยอดภูอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 8-14 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นในช่วงเช้าและมีลมพัดแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 16-19 องศาเซลเซียสและสูงสุดประมาณ 32-33 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศจะเย็นในช่วงเช้าและมีลมพัดแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ 17-21 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 32-34 องศาเซลเซียสได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็วประมาณ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยอากาศจะเย็นในช่วงเช้าอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสโดยเฉพาะตอนบนของภาคส่วนบริเวณภาคใต้ตอนล่างจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ10% ของพื้นที่เริ่มมีฝนเล็กน้อยที่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและสงขลาอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ 18-22 องศาเซลเซียสสูงสุดประมาณ 30-33 องศาเซลเซียสตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมามีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 2 เมตรบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน อากาศเย็นในช่วงเช้า โดยจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ10%ของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดพังงา ภูเก็ต และกระบี่ ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 21-24 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1-2 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในช่วงเช้ามีลมพัดแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียส ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ 19-22 องศาเซลเซียส ช่วงกลางวันสูงสุดประมาณ 32-34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็วประมาณ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยหนาวอีก 2 วันวันที่ 16 มกราคมเป็นต้นไป อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นวันละอีก 1-2 องศาเซลเซียส ช่วงเช้าๆอาจมีหมอกหนา เนื่องจากมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในวันที่ 26 ไปจนถึงประมาณวันที่ 27 มกราคม ระยะดังกล่าว อากาศเย็นในช่วงเช้าส่วนช่วงกลางวันเริ่มมีท้องฟ้าโปร่ง และอากาศเริ่มร้อน แห้งแล้งในช่วงนี้ความชื้นค่อนข้างน้อยค่ะ บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมทั้งภาคกลางตอนบน แทบจะไม่มีฝนกันเลยทีเดียวค่ะ การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันระยะนี้ เป็นช่วงของภาคกลาง ภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑล หลังจากนี้ในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจเพิ่มขึ้นค่ะ เพราะการลอยตัวของอากาศค่อนข้างน้อย ลมพัดกำลังอ่อนลงหากมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลง และลมตะวันออกเฉียงเหนือ เปลี่ยนเป็นลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ ลมจะพัดกำลังค่อนข้างอ่อน ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ติดตามอัปเดตโมเดลแบบจำลอง การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันในวันที่ 24 มกราคม 2569 บริเวณตอนบนของไทยเริ่มมีพื้นที่สีเหลือง และภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง จังหวัดพิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร นครสวรรค์ ภาคกลางตอนบนและภาคเหนือตอนล่าง มีการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์สีเหลืองค่ะ ขอให้พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วย ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นสีฟ้า รวมทั้งภาคตะวันออก เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรง จึงทำให้การลอยตัวของฝุ่นละอองหมอกควันดียิ่งขึ้นค่ะ จังหวัดบึงกาฬ หนองคาย นครพนม เลย หนองบัวลำพู และอุดรธานี อาจมีการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างมากค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลยังมีสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางจนถึงค่อนข้างมาก เนื่องจากบริเวณดังกล่าว ลมพัดกำลังค่อนข้างอ่อน ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดลงมาปกคลุมที่ภาคกลางฝั่งตะวันออกคือจังหวัดลพบุรีสระบุรี การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันจะลดน้อยลงบริเวณดังกล่าวค่ะ รวมทั้งภาคตะวันออกได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดแรงในวันนี้ บริเวณภาคใต้การสะสมฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างน้อยค่ะ การลอยตัวของ PM 2.5 จึงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ วันที่ 15 มกราคมการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันจะเพิ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 15 เพราะลมตะวันออกเฉียงเหนือเริ่มพัดอ่อนกำลังลง ส่วนวันที่ 16 ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดอ่อนกำลังลงต่อเนื่องจนถึงวันที่ 27 วันที่ 16 ถึง 27 จะมีการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันกระจายพื้นที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ แผนที่แบบจำลองความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระยะนี้พื้นที่สีน้ำตาลจะมีอากาศหนาวเย็นคือภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ตอนบนในวันที่ 24 ไปจนถึงประมาณวันที่ 25 อากาศยังเย็นต่อเนื่อง วันที่ 26 ช่วงเช้ายังมีอากาศเย็นค่ะเนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมบริเวณตอนบนของไทยไอโซบาที่ 1016 ถึง 1018 มวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนจึงมีอากาศหนาวเย็นจนถึง 26 มกราคม วันที่ 27 มกราคมมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนยังคงแผ่ลงมาปกคลุมในช่วงเช้าอากาศหนาวเย็นได้จนถึงประมาณวันที่ 31 มกราคม เมื่อลิ่มความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมที่เวียดนามสปป.ลาวในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ประเทศไทยจะได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรงเพิ่มขึ้นและมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมต่อจากเวียดนามสปป.ลาวเริ่มมีอากาศหนาวเย็นตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงประมาณวันที่ 4 กุมภาพันธ์หลังจากนั้นในวันที่ 5 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงใหม่อีกรอบค่ะ ส่วนฝนสะสมจากโมเดลของ ECMWF ในวันนี้คาดว่าจะมีฝนปล่อยเกิดขึ้นในจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอกาญจนดิษฐ์ดอนสัก จังหวัดนครศรีธรรมราช ขนอม สิชล นพพิตำ พิปูน พรหมคีรี อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ลานสกา ร่อนพิบูล ทุ่งสง ชะอวด จุฬาภรณ์ เชียรใหญ่ มีฝนปล่อยเกิดขึ้น ส่วนพัทลุงจะมีฝนที่ควนขนุน ป่าพยอม ศรีบรรพต ศรีนครินทร์ ตะโหมด กงหลา จังหวัดสงขลาจะมีฝนเล็กน้อยบางเบาใกล้กับแนวชายฝั่ง อำเภอเมืองสงขลา จะนะ นาหม่อม จังหวัดกระบี่มีเมฆครึ้มค่ะ จังหวัดตรัง อำเภอรัศดา อำเภอห้วยยอด จะมีฝนเล็กน้อยในช่วงบ่ายจนถึงค่ำวันนี้ค่ะ ส่วนภาคใต้ตอนล่าง โอกาสเกิดฝนค่อนข้างน้อยค่ะ ยะลาปัตตานีนราธิวาส จะมีเพียงเมฆครึ้มปกคลุมบริเวณตามแนวชายฝั่ง วันที่ 15 ช่วงบ่าย ยังมีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา นราธิวาส ส่วนปัตตานีท้องฟ้าโปร่งในวันที่ 25 ค่ะ 26 มกราคมไปจนถึงประมาณวันที่ 31 มกราคม ปริมาณฝนบริเวณประเทศไทยจะเริ่มลดน้อยลง ความกดอากาศต่ำจากความร้อนเคลื่อนปกคลุมบริเวณภาคใต้ อากาศร้อนอบอ้าวที่ภาคใต้ ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะกลับมามีอากาศหนาวเย็นอีกครั้งในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปริมาณฝนบริเวณภาคใต้ จะมีฝนได้เล็กน้อยในวันที่ 1 ไปจนถึง 4 กุมภาพันธ์เช่นกันค่ะ วันที่ 5 เป็นต้นไปมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง และมีลมฝ่ายตะวันออกหอบนำความชื้น ปกคลุมทะเลจีนใต้และอ่าวไทยอีกครั้งค่ะ โอกาสจะกลับมามีฝนที่ภาคใต้ตอนล่าง อาจเป็นไปได้ค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ